สวัสดีพี่น้องยายเมสิพามาหาเก็บผัก ได้ไทย เลาะห้วยเบิ่งพี่น้องจ้ะ แดดแดด มาไก่ที่มือนี่ขับรถพุ่นไปจอดไปพุ่นนะ ฟังสะพานนั่งพุ่นเพราะว่ามาทางนี้มันบ่มีบ่งจอดรถพี่น้องเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่ายายเมสิ ผักอันนี้กินได้เด้อพี่น้อง ผักตัวนี้นะ บ่แม่นอันไฟอวีดเด้อพี่น้องนี่แต่กินได้เพิ่นมีชื่อเยอรมันอยู่ภาษาเยอรมันอยู่พี่น้องแต่เขาก็ลืมเขาเคยเก็บหลายเที่ยแล้ว เอาไปลวกกินแซ่บเด้อพี่น้องจ้านี่ นี่ เอาไปลวกกินหรือเฮาจะไปเฮ็ดน้ำซอกน้ำซ่านี่แซ่บพี่น้องผักตัวนี้นะ นี่ เอาไปเฮ็ดน้ำขอกน้ำซ่าดื่มก็ได้นี่พี่น้องนี่ เอาไปลวก กินหอมหอมพี่น้องนี่นี่ กินหอม อันบ่แม่นไฟแอวิดเด้อพี่น้องเว้าอีกก่อน เพิ่นมีชื่อภาษาเยอรมันอยู่แต่เขาก็ลืมพี่น้องคิดบ่พอผักมันหลายเนาะ คุณนะ หลายหลายพี่น้อง คุณงามคักงามเนี่ย นี่ เป็นสวนเลยพี่น้องนี่ ผักสมุนไพรทั้งนั้นเลยพี่น้อง กินได้เด้อจ้ะนี่ เขาจะว่าไฟเอวิดอันนี้บ่แม่นที่ว่าข่อยลงบ่แม่นพี่น้องเพิ่นสิมีชื่อภาษาเยอรมันอีกอยู่นี่แต่ข่อยลืม กินได้จะเอาไปลวกหรือเฮาสิไปเฮ็ดน้ำซอกน้ำซ่าใบเพิ่นนี่พุ่นน่ะเป็นดงเลยพี่น้องหอมหอม หอมคักหอมแน่เวลาเฮาเด็ดนะ คือผักทั่วไปนี่พี่น้องนี่ เอาไปลวกไปผัด ไปแกง นี่ หาเบิ่งข้อมูลดังโดดโทษพี่น้องนี่ผักซุ่มนี่กินได้จ้ะ พุ่นน่ะเป็นดงอยู่เลย ดงผักอันเดียวนี่พี่น้องงามคักงามแน่ ปาด ตะอ่อนซ่อน โอ้โหพุ่นน่ะ ไปซื้อเบิ่งพี่น้องจ้ะ นี่หาผัก อย่างละเล็กละน้อยเนาะ เอาผักอย่างแน่ก็เก็บพุ่นน่ะ พุ่นพี่น้อง ต่างมาสูบอากาศพุ่น แม่นบัดนี้มีแต่ผักกินได้ ผักกาดเขาก็ออกดอกเลี้ยงบนละทางพุ่นนู่นเป็นตะลุยบนนี้ ไปเก็บเอาผักอันนี้จากอีกกรรมก่อน งามเนาะ พุ่นน่ะเสียงนกน่ะ เสียงนกนั่นเก็บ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 อยู่พุ่น ป่าธรรมชาติพี่น้องจ้ะ แล้วเบิ่งนะคุณนะ งามบ่พี่น้อง งามคักงามเนี่ย แกกจักหน่อยกัน แต่ป่าผักอันเดียว ข่อยว่าสิเว้าชื่อเพิ่นอยู่ ข่อยลืมเมื่อกี้นี่พี่น้อง มันกินได้ มันบ่แม่นไฟแอวีดดอก เพิ่นคอมเมนต์มาไฟแอวีดซั่น บ่แม่นพี่น้อง พวกฝรั่งเขาเจ้าสิมักปลูกตามสวนตามฮั้วตัวนี้ อยู่บ้านย่าข้อยก็มีนี่ บ่หลาย นี่เป็นดงเลยนี่ เกิดธรรมชาติพี่น้อง ไปลวก แซ่บคักพี่น้อง เอาไปลวกนี่ พุ้นนะ ป๊าด งามคัก หอมหอม รสชาติก็คือจั่งเฮากินผักทั่วไปนี่พี่น้อง แต่ว่าสำหรับยายแม่ว่ามันจะขมหน่อย ออกน้อยๆ บ่ฮู้ว่าขมนี่ งามคักงามแน่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาลุยไปเบิ่ง เบิ่งผักอันนั้น แม่นเบิด มีแต่ป่าอันเดียวพี่น้องจ้า อุ้ย งามคักงามแน่เนาะ พุ้นนะ กินได้เด้อพี่น้อง เป็นผักสมุนไพรพร้อมจ้ะ นี่ เป็นผักป่าสมุนไพร ถ่ายสู่เบิ่งพี่น้อง ข้อยสิพอแล้ว ข้อยไปหาเก็บผักแนวใหม่อีก งามคักงามแน่ เนี่ยผักกาดเนี่ย กาดก็ได้ พุ้น หมุนไปทางใด มีแต่ผักอันเดียว พุ้นนะ งามงาม มันหกเด้อพี่น้อง <laughs> ข้อยบ่จักคำสิเข้าไปพุ้นนะ ป่าธรรมชาติเนาะ ออกไปทางเก่าพุ้นแล้วพุ้น ผักกาดก็แก่เบิดแล้ว ออกดอกเบิดแล้วพี่น้อง เก็บบ่ได้ หาเบิ่งหม่องใหม่จ้ะ เบิ่งสะเดาต้นนี้ เอาก่อน งามแท้ ไปลวก <laughs> ฝนก็บ่ตก ก็แห้งก็เหี่ยวไปเบิดแล้ว มาเก็บนำฮ่องน้ำ นำห้วยเอาพี่น้อง ผักจั่งชุ่มชื่น ข้างหอกข้างห้วยไปจั่งซี้ ดอกพวงไข่มุกพี่น้อง ไปฝากแม่ป้าก่อน นี่ ดอกพวงไข่มุก ป้าลาวเฮ็ดขนมเฮ็ดเค้กเด้ ลาวเป็นช่างเฮ็ดเค้กเฮ็ดขนม บานละ ยังก็โฮเลนดาบ่ คันข้อยจำบ่ผิดข้อยก็ลืมชื่อภาษาเยอรมันก็เลย แดดส่องบ่เห็น ไปฝากป้า พวงไข่มุก พอแล้วละ ดอกตุ่มเพิ่นนี่นี่พี่น้องนี่ ดอกตุ่มๆ ดอกตุ่มเพิ่น แดดส่องแล้วบ่เห็นเนาะพี่น้อง เป็นมัวๆ เนาะ นี่ เป็นลักษณะนี่นะต้นเพิ่น พวงไข่มุกนี่เพิ่นสิมีสองสายพันธุ์นี่พี่น้อง คือข้อยเคยลงนั่นแหละ ต้นอีกจั่งหนึ่งยาวโจดโลดขึ้นไป ซื่อดอกคือกันจั่งซี้แหละ ขาวๆ จั่งซี้แหละพี่น้อง บ่แตกกิ่งเด้ ก็กินได้คือกัน ทั้งยอดทั้งดอกคือกันพี่น้อง แต่เพิ่นสิบ่แตกกิ่งคือจั่งสายพันธุ์นี้ สายพันธุ์นี้เพิ่นสิแตกกิ่งจ้ะ อีกสายพันธุ์หนึ่งเพิ่นบ่แตกกิ่ง เพิ่นสิเป็นต้นยาวขึ้นไปซื่อๆ นี่พี่น้อง แล้วก็เป็นดอกอยู่กลางเลยจั่งซี้นะ นี่ มีสองสายพันธุ์ เขาเบิ่งข้อมูลดีๆ เด้อพี่น้อง กินได้คือกันจ้ะ ป้าลาวสิเอาไปเฮ็ดขนม จะขนมหยังของลาวบุ ได้เห็นแล้วเก็บไปให้ลาวพุ้น ผักขม ผักขมฝรั่งนี่นี่พี่น้อง อีกสายพันธุ์หนึ่งเนี่ยจ้ะนี่ เพราะว่าผักขมฝรั่งเพิ่นสิมีสองสายพันธุ์เด้อพี่น้อง ขอเบิ่งข้อมูลดีๆ จ้ะ สายพันธุ์นี้ก็กินได้คือกัน รสชาติคือกันพี่น้อง วิตามินหลาย นี่ เก็บออกก่อน ผักอย่างละเล็กละน้อยพี่น้อง ขมฝรั่งขม บ่แม่นหม ขม หม <laughs> งาม แดดหลายแล้วเป็นอัน เหลียวบ่เห็นเนาะพี่น้องจ๋า พุ้น ย่างท่งพี่น้อง พู้น ขึ้นไปทางมันหมู่บ้านพุ้น เอารถจอดไว้พุ้น ข้างห้วยพุ้น ต่างพากันมา อันย่าง มาพักผ่อน บ่ได้เฮ็ดเวียก ก็เลยพากันมา ชวนกันมากับหมู่พวกพ่อใหญ่ฝรั่ง เอารถจอดไปพุ้น เขาก็ได้โอกาสได้มาเลาะเบิ่งนำมัน มื้อนี้ล่ะพี่น้อง หาเบิ่งผอกเบิ่งผัก ผักอันนั้นนี่พี่น้องนี่ หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย อันเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ อันยายเมย์เอาไปเฮ็ดจั่งใดกิน เอาไปกินสดก็ได้พี่น้องเนี่ย เอ็นยืดตัวเมียนี่นะ ตัวผู้มันจะใบแหลมๆ นี่ตัวเมีย ไปกินสดก็ได้พี่น้อง หรือเฮาสิไปแกงออกแกงอ่อมมันสิก็ได้จ้ะ เป็นสมุนไพร ธรรมดาเพิ่นก็ไปเฮ็ดน้ำยานางแหน่ หรือเอาไป อันสกัดเฮ็ดน้ำหมกน้ำมันล่ะพี่น้อง พวกนี้เนาะ เฮาก็กินได้คือกันพี่น้อง กินสุกก็ได้ กินสดก็ได้ แล้วแต่ผู้มักเนาะ นี่ นะ งามงาม งามคักงามแน่ เก็บเอาต้นนอกไปแกงอ่อมแซ่บแท้ อ่อนๆ นี่ มาไกลพี่น้อง พากันมาพักผ่อน มาเที่ยวเล่น ต่างเที่ยวเล่นนะ พาลูกพาเต้ามาย่างเล่น หอกน้ำห้วยน้ำหมู่ฝรั่งเขาเจ้า แล้วก็กลับแล้วล่ะ ก็เลยได้โอกาสย่างหาเก็บผักก่อนหน้าดอก หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย พอแล้วล่ะ เป็นสมุนไพรเด้อพี่น้องนี่ ป๊าด แล้วเมื่อก่อนนี่ อีพ่ออีแม่ข่อย งามคักเนาะ คุณน่ะ อึบ ดึง จนดึงบ่ขาด มันใหญ่คักหลาย มันได้กอหนึ่งนะ โอ้ย พอแล้วล่ะ หลายแล้วล่ะ หลายหลาย เนี่ยพี่น้อง อันอิหยังก็ ผักตังโอนะ เพิ่นออกดอกแล้ว ดอกเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ขาวๆ เพิ่นอันคอมเมนต์มาถามอยู่ดอกจั่งใดซั่น นี่เด้ ดอกเพิ่น นี่เพิ่นขาวๆ นี่ แก่แล้วนี่ ผักตังโอ เบิ่งผักกาดก็แก่แล้ว เก็บบ่ได้ เพิ่นบอกว่าเก็บอัน ให้เบิ่งแหน่ยายเมว่าซั่น โอ้ย จักจะเก็บได้พี่น้อง เก็บบ่เป็นดอก เพิ่นเฒ่าแล้ว แก่แล้วเนาะ บ่เป็นตาเก็บดอก <laughs> มาถ่ายสู่เบิ่ง นี่ ผักตังโอเพิ่นเป็นดอกนี่ นี่ดอกเพิ่นพี่น้องนี่ แก่เบิดแล้วเนาะ จั่งสิเก็บมันได้เก็บดอกก็เด้พี่น้อง มันเฒ่าเบิดแล้วล่ะ ผัก ใกล้สิลอยสิลอแล้วพี่น้อง ทั้งฝนก็บ่ตก มาถ่ายสู่เบิ่งนี่ ผักตังโอเพิ่นเป็นดอกแล้วนี่ บ่เป็นตาเก็บดอกพี่น้อง มันแก่แล้วจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง พากันมา นี่ มาปีละเที่ยสองเที่ยพุ้นแหล้ว มาทางนี้ ถ้ามันแดดๆ เนาะ อันมาย่างเที่ยวมัน พุ้นรถจอดอยู่พุ้น มันเขาเจ้าพักหลายทางนั้น มันก็แม่นหมู่บ้านเขาเจ้า อันนี้ก็แม่นเม็ดผักเสี้ยนพี่น้องนี่ เพิ่นบ่ทันได้แก่เนาะ บ่ทันได้พอหูดเลยพี่น้องนี่ นี่นะ นี่ต้นผักเสี้ยนนั่นน่ะแก่เบิดแล้วพี่น้องนี่ หาถ่ายสู่เบิ่งพี่น้อง ผักป่าเมืองหนาว ผักป่าเมืองเยอรมัน เพิ่นยังบ่แก่ บ่พอสิหูดได้พี่น้องนี่เนาะ นี่เพิ่นหัวแต่สิดอกโลน นะเป็นป่านี่มีแต่ป่าผักเสี้ยน คลิปนี้ก็มีหยังหลายดอกพี่น้องจ้า พุ่นน่ะพาเอารถจอดพุ่น พากันมาเที่ยว <laughs> จอดรถพุ่นรถเรียงกันอยู่พุ่น ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้อง รถไฟ เอารถมาจอดไป อันนี้ ตำหอมข่าตะไคร้ใบกูดต้นหอมใส่ เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆพี่น้อง เฮ็ดแนวกินกิน ลงไป เฮ็ดแนวกินก่อนบ่ได้พิถีพิถันดอกพี่น้องจ้ะเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆกินหยังแล้วก็แล้วไป ขอให้มีผักป่า ผักป่าใส่ น้ำปลาร้า ขอให้มีผักใส่แกง ปลาร้าใส่ ไปเดี๋ยวมันเค็ม ขอให้มีผักป่าแกงอ่อม ผักเก็บมามื้อนี้พี่น้องนี่มีผัก ให้เบิ่งก่อน โอ้ยจามแล้วบัดนี้ นี่ผักนะ อันนี้เก็บมานั่น ก้อนอันตัวนี้ ผักไรโคน อันนี้ก็แม่น หญ้าเอ็นยืดตัวเมียพี่น้อง อันนี้ก็ผักกระถิน กระถินฝรั่ง อันนี้ก็อิหยังก็เขาก็ลืมซื้อเพิ่นนั่นล่ะเดี๋ยวขอสิลงอันใต้คลิปให้เบิ่งดอกนี่ เป็นสมุนไพรดีมากเลยพี่น้องเฮ็ดน้ำซาดื่มก็ได้หอมหอมกินเบิ่นนี่นี่ก็ไปเก็บมามื้อนี้ ก็สิแกงอ่อมเลยพี่น้องนี่มีแต่ผักป่าล้วนๆจ้ะ มีแต่ผักสมุนไพรทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้อง แม่อยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องกินหยังเราก็แล้ว ก็เว้าเนาะเว้าอีกก่อนเพราะว่าเจ้าของกินผู้เดียว ลูกเต้า คุณสาเพิ่นก็บ่กินอาหารไทยนำอาหารอีสานอาหารไทยเพิ่นอิหยังเพิ่นก็บ่กินเนาะเฮาก็เฮ็ดกินแต่เฮา ครัวนี่คือครัวอีสาน <laughs> ครัวยายเม เพิ่มความหอมลงไปพี่น้องนี่คือข้าวคั่ว ข้าวคั่วเพิ่มความหอมลงไป หอมเด้ใส่ข้าวคั่ว แกงอ่อมมันจะนั่นแล้วก็ ใส่ข้าวเหนียวตำใส่เนาะ คือจั่งเฮาแกงใส่หน่อไม้นั่นแหละอันนี้เฮาแกงอ่อมนี่ถ้ามีอันนั้นใส่จั่งสิคักนี่ไอ้อิหยังก็เขาเอิ้นไอ้ บักแข้งนะพี่น้องเคี่ยพวงใส่ให้มันแซ่บ คั่วแล้วละ เดี๋ยวเทน้ำใส่อีกน้ำต้มสุกแล้วเด้ แกงอ่อม ยายแม่บ่กินอัน เน้นเนาะพี่น้องบ่กินอัน เนื้อบ่อีกก่อน <coughs> กินแต่เนื้อหมูเนาะถ้าอยากกินหมูก็เลย ส่วนมากสิกินไก่กินปลากินกุ้งไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องส่วนมากเป็นหลักนี่คือไก่พี่น้องยายเมกินนะ อาหารหลักนี่คือไก่ คือเนื้อไก่อาหารหลักนะ มันก็สิได้ ตัดซุมนี้ใส่กะว่าสุกแล้วเราก็สิตัดใส่เลยนี่พี่น้องนี่ มีแต่ผักป่าสมุนไพรทั้งนั้นเลยพี่น้อง ผักปลอดสาร <laughs> ใส่ผักลงไปพี่น้องผลผักหั่นไว้แล้ว มื้อนี้แกงยังผักหน่อยเด้มื้อนี้ ผักเก็บมาน่ะใส่เลย ใส่ผักอย่างเล็กๆน้อยๆ เด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน อันนี้เป็นอันขอสิเอิ้นชื่อเพิ่นอยู่นี่ หอมหอมนี่มาใส่แทนอันผักอีตูพี่น้องนี่ นี่กินออกคล้ายๆกินแมงดา นี่อิหยังบุล่ะว่าสิว่าชื่อมันอยู่ลืมนี่ หอมหอมมันเฮาแกงหน่อหมกหน่อไม้เฮาก็ถิ่มใส่เลย พี่น้อง สุกแล้วพี่น้องผักยุบแล้วจ้ะ ใส่ตัวนี้ลงไปนี่แทนผักนางตู เรียบร้อย มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเบิด ทุกสู่ทุกคน <laughs> อยู่สุหม่องสุบ่อนยายแม่แล้วแล้วออกแกงอ่อมไก่ใส่ผักป่าพี่น้อง แล้วแล้วจ้า